สูตรที่นำมาฝากนี้เป็นเพียงแนวทางในการลงทุนเท่านั้น การเล่นทุกอย่างขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้เล่นนะคะ อย่าลืมรับชมพร้อมกับวิจารณญาณของทุกคนด้วย ไปติดตามกันเลยค่ะ ของแอดใหม่ขึ้นให้ที่ด้านข้างนะคะ เราเรียกว่าสูตร 5 แต้ม แบบจบสูตร คือเลขในชุด 5 แต้มเนี่ยเป็นตัวเลขที่ห่างกันในระยะทุกๆ 5 ตัวเลขนะคะ โดยใช้วิธีการลบนะคะ ชุดที่ 1 ก็คือ 05 นะคะ ชุดที่ 2 ก็คือ 16 ระยะห่างกันของตัวเลขคือ 5 แต้มนะคะ ต่อมาก็จะเป็น 27 ชุดที่ 4 38 ค่ะ แล้วชุดที่ 5 คือ 49 นะคะ วิธีการเริ่มต้นของสูตรนี้นะคะ เราก็จะใช้เลขชุดที่ 1 เน้นให้มารอบเดียวกัน อยู่ในสูตรหลักเป๊ะนะคะ ก่อนด้วยการเช็คสูตรของเมื่อวานมาถึงวันนี้นะคะ เราก็มาไล่ตามสูตรคือเราจะได้เลขชุดนี้ค่ะ รอบที่ 2 นะคะ 27 27 เนี่ยเป็นเลขอยู่ในชุดที่ 3 เมื่อเห็น 27 มาเราจะรูด 94 นะคะ พอหลังจาก 94 เราจะใช้สเต็ปนี้ค่ะ ดูที่ด้านข้างนะคะ แอดมายกตัวอย่างชุด 27 27 เราจะตาม 9 กับ 4 ค่ะ 9 กับ 4 เล่นบนเท่านั้นนะคะ 19 ประตู 94 มารอบไหนคะ เข้าที่ 9 ค่ะ มาในรอบที่ 4 หลังจากที่ชุด 94 มาแล้วเราเอา 2 ตัวนี้บวกกัน จะได้ชุดหลักก็คือ 3 ค่ะ เพราะฉะนั้น 3 เราก็จะไปเข้าชุดสูตรถัดไปก็คือ 38 เราจะเล่นเฉพาะอยู่ในชุดสูตร 5 แต้มนะคะ หลังจาก 94 มาก็จะตาม 38 ค่ะ ปรากฏว่า 38 เนี่ยมันมาในชุดเดียวกันเลยนะคะ ก็คือมันมา 39 เพราะฉะนั้นชุด 38 ถือว่าออกไปแล้วในรอบนี้เลยนะคะ ออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นพอ 38 มา 2 ตัวนี้บวกกันค่ะ เราจะได้ตัวเด่นถัดไปคือ 1 1 ก็ต้องเป็นชุด 16 นะคะ ถ้าตามสูตร 5 แต้มที่ขึ้นด้านข้างนะคะ 38 มารูด 16 ค่ะ เข้าที่ 1 นะคะ ถือว่ามา 16 ลากแตกค่ะ ชุด 16 มาลากแตกปุ๊บนะคะ 1 บวก 6 ได้เท่ากับ 7 ค่ะ 7 ก็จะกลับไปคู่กับชุด 72 ซึ่งมันจะกลับมาที่ชุดแรกนะคะ เลขสูตร 5 แต้ม จบสูตรนะคะ แบบจบสูตรเนี่ย เราจะเล่นได้ 4 ตัวยกเว้น 05 นะคะ ส่วนชุดอื่นๆ มันจะวนได้ 4 รอบหรือ 4 ชุด มันจะกลับมาที่ชุดเดิมค่ะ ต่อไปชุดสุดท้ายคือปิดชุดที่ 27 ชุดเดิมของมันตั้งแต่ชุดแรกนะคะ ผลเข้าที่ 2 ค่ะ ในรอบที่ 7 อันนี้คือถือว่า ปิดรอบนะคะ ถ้าเราตาม 1 ตัวนะคะ ต่อไปค่ะ ก่อนจะเล่นรอบถัดไปให้เราย้อนกลับมาดูว่าตัวเลขในสูตร 5 แต้มก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีอะไรคือ 16 ค่ะ 16 เป็นเลขชุดสูตร 5 แต้มนะคะ เพราะนั้น 16 มาเราจะรูด 27 โอเค ชุดนี้ชนกันมันออกไปแล้ว หลังจาก 27 ก็จะเป็น 94 94 มารอบนี้ค่ะ พอ 94 ปุ๊บ เราก็จะตาม 38 ค่ะ 38 มารอบนี้ค่ะ พอ 38 มาเราจะตาม 16 แต่ปรากฏว่ามันมารอบนี้พร้อมกัน พอ 16 ปุ๊บก็จะกลับไปที่ชุดเดิมค่ะ ก็คือ 27 16 ปิดรอบนะคะ ปิดรอบที่ชุดนี้ค่ะ 16 เล่นวันลันไปเรื่อยๆนะคะ จาก 27 จาก 16 มา 27 ก็เข้ารอบนี้ค่ะ พอ 27 ก็จะเป็น 94 ก็เข้ารอบนี้ ลองสังเกตนะคะว่าเลขมันจะรันมาเรื่อยๆ ตอนนี้รอบที่ 13 เป็น 94 นะคะ พอ 94 มา ปุ๊บเราก็จะตาม 38 เนาะ เข้ารอบนี้ค่ะ 38 ลากแตกนะคะ พอ 38 เราจะตาม 16 ค่ะ ก็ 6 มานะคะ พอ 16 เราก็จะตาม 27 ค่ะ เว้น 1 2 3 มารอบ 3 เข้าที่ 7 นะคะ หลังจาก 27 มาตาม 94 ค่ะ ใครดูไม่ทันนะคะ จดแล้วก็สังเกตตามแอดใหม่ไปด้วย ถ้าเราจำชุดสูตรแค่ 4 ชุดหลักแค่นั้นเองได้ มันจะรันต่อกันไปเรื่อยๆได้ แล้วก็บวกความเข้าใจเข้าไปนะคะ 94 ก็เข้าชุดนี้ค่ะ ตอนนี้ถึงรอบที่ 22 รอบที่ 22 94 เข้าที่ 4 นะคะ 94 ก็จะเป็น 38 ค่ะ ลากแตกแต่ขยับมาไกลนิดนึงนะคะ เข้าที่ 8 จากนั้นก็จะเป็น 16 ค่ะ 16 เข้ารอบนี้ลากแตกอีกเหมือนกัน พอ 16 ก็จะเป็น 27 ค่ะ ก็เข้ารอบถัดมาเข้าที่ 7 สังเกตว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ เนี่ยเลขรันมาตลอดเลย เกือบเด้งเนาะ เกือบเด้งเพราะมันเรารูด 27 มันออก 73 นะคะ 27 เข้าไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็น 94 ค่ะ เข้ารอบนี้ค่ะ 94 พอ 94 ก็จะเป็น 38 อีกครั้งรอบนี้เด้งนะคะ เข้าเด้งเลย 2 ตัว 38 ต่อไปก็จะเป็น 16 ค่ะ มาเข้ารอบนี้นะคะ 16 พอ 16 ปุ๊บ ถึงรอบปัจจุบันละ 16 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 27 27 เข้ารอบนี้ค่ะ เข้าที่ 2 จากนั้นก็จะเป็น 94 นะคะ 94 ก็มารอบนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น 38 นะคะ ถ้ารันตามชุดนี้คือต่อไปในรอบที่ 43 43 44 45จริงๆต้องตามแต่รอบ 42 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะบวกไปอีก 4 รอบแค่นั้น 43 44 45 46 เราจะตามชุด 38 นะคะ แต่ว่านะตอนนี้เมื่อกี้นี้ที่แอดใหม่ แนะให้ก็คือ จริงๆมันมีชุดที่มันรันต่อกันมาแล้วมันบรรจบพร้อมกัน นะคะ ก็คือ 42 เนี่ยมันเป็นชุดที่ก่อนหน้านี้ค่ะ มันมีชุดหนึ่งที่รันต่อกันมา แล้วมันมาจบกันอยู่ที่ชุด 27 42 นะคะ ชุด 42 เนี่ยมันมาจาก 2 ชุดนั่นก็คือชุด 27 ซึ่งต่อไปเราต้องตาม 9 กับ 4 แล้วอีกชุดหนึ่งนะคะ ก็คือ 4 ค่ะ 49 แต่ว่ามันมาต่อไปคือ 38 นะคะ มันมาจาก 4 กับ 2 ค่ะ ต่อไปเราต้องตาม ชุดที่สามารถวินได้คือ 38 บวก 94 แต่มันไม่เสมอไปนะคะ แอนใหม่บอกก่อนว่าการที่จะวินแบบนี้ หรือเจาะวินแบบนี้มันไม่เสมอไป มันอาจจะ ชุด 94 มันอาจจะมา คนละรอบกัน 38 ก็มาคนละรอบกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเจาะ มันก็จะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแอดใหม่ก็จะแนะนำว่าให้เราเล่นรูด 19 ประตู 1 ชุด รูด 19 ประตูอีก 1 ชุด แล้วก็อาจจะเจาะเพิ่มนิดหน่อยนะคะ อาจจะเจาะเพิ่มได้นิดหน่อย ไม่โลภมากนะคะ แล้วชุดเจาะยิ่งน้อยตัวก็ควรจะเล่นลงไปล่างด้วย นะคะ เล่นบนเล่นล่างด้วยค่ะ ถ้าเล่นชุดเจาะ เพราะว่ามันเคยมีหลายๆครั้งที่แทนที่มันจะออกบนเด้งมันกลับไปเด้งล่างแทน หรือเข้าชุดเจาะ ของชุดล่างแทน เพราะว่า เลขมันเลื่อนค่ะ เลขมันไม่ออกนะคะ วันนี้แอดใหม่ฝากไว้ในทริคนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าสังเกตดีๆนะคะ เลขมันจะรันไปตลอด เราไม่ต้องไปสับสนเพียงแต่ว่าเราควรจะจด ผล จดสถิติ เราจดเลขชุดที่มันควรจะออกแล้วมันรันเป็นไปตามนั้นไหมนะตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงปัจจุบันนี้ 42 รอบยังไม่หลุด 5 รอบนะคะ ยังไม่หลุดใน 5 รอบเลยในเลขชุดที่รันมาให้ดู นะคะนะตอนนี้ก็จะเป็นรอบที่ 1 อยู่ค่ะ ยังไม่มา 2 ชุดนี้นะคะ ชุด 94 กับ 38 ตามก็ต้องตามให้ถึงที่สุดค่ะ อย่าเล่นครึ่งๆกลางๆ เพราะถ้าเล่นครึ่งๆกลางๆปุ๊บ ตัดสินใจก่อนตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า ถ้าไม่มา ถ้าเราต้องเตรียม 5 รอบเนี่ย เงินทุนเราใช้เท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่มาคุณจะผิดหวังไหม เสียใจไหมนะคะ หรือถ้าเล่นไปแล้ว 3รอบไม่มารอบที่4ลงมันทบเยอะมากเลยเราไม่มั่นใจ เราเลือกที่จะไม่ลงแบบนี้คือไอ้ที่ผ่านมามันก็เสียแน่นอนค่ะ แต่ถ้าหากว่าลงต่อ ยอมรับขาดทุนได้เท่านี้พรุ่งนี้ค่อยเอาคืนก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าลงไปแล้วเสียเยอะขนาดนี้ จะเสียดายมากกว่า หยุดกลางคันไปเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องเล่นเลยตั้งแต่เริ่มต้น นะคะไม่มั่นใจไม่ต้องเล่นถ้ามั่นใจแล้วค่อยเล่นจะได้ไม่มานั่งเสียใจทีหลังเนาะ สูตรทุกสูตรที่นำมาให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าจะให้ดีกับผู้เล่นก็ ขอให้ เช็คสถิติด้วยตัวเองแล้วก็เก็บสถิติหลายๆวันค่ะอย่าเพิ่งเชื่อแอดในทุกๆคำพูดอย่าเพิ่งเชื่อแอดคนที่วางให้นะคะไม่มีใครที่จะ ตอบคำถามเราหรือว่า เล่นแล้วได้กำไรจริงๆเหมือนเรา วางแผนด้วยตัวเองนะคะจะดีที่สุด แอดใหม่ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในวันถัดไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ